วันนี้ฟ้าฝนเป็นใจพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่มานี่ฝนยังไม่ตกเลย เดี๋ยวถือโอกาสนี้ ทาสีทุกท่าน เดี๋ยวเร่งทาสีนะฮะ มา เดี๋ยวสิดีดเต้าก่อน แบ่งเกรดก่อน เดี๋ยวนี้สีชมพูค่อยมาลบ เอา ล่าง นิดหน่อย บัดนี้สีชมพูก่อน ทาเทิงนี่ ดูอันนี้เด้อ ต้องทา เพราะมันจะเป็นสีนี้ สีเสาต่างหาก เทปกาวกันบ่ นี่ เทปกาวใส่นี่บ่ ใส่ตรงนี้เนาะ มันสิเลอะ เอา น้ำ อันนี้บัดยามนั้นเราค่อยใส่ก็ได้ มาทานี่แล้ว เราจะมาติดก็ได้ มาติดก่อนมันก็สิได้อยู่บ่ มันก็สิหยดเข้าจังซี่แหละ แล้วแต่ ติดก่อนก็ได้ แล้วแต่มัน
ไหลลงเก่า
เออ คันเฮาต้องติดทีหลังเลย เพราะเฮาทาอันนั้น ตัวรองพื้นทีหลัง กันเปื้อน พออยู่บ่ เทปกาวเฮานี่มีส่ำนี้เด้ หรือว่าทักแบบนี้คือบ่ นี่ นี่ นี่พอบ่ เนาะ ยาวๆ เลยครับ ใช้เทปกาวก่อนทุกท่าน ข้างในห้องน้ำบ่ได้ใช้พี่น้องเอ้ย ฝีมือล้วนๆ <laughs> มาตัวนี้เริ่มจะใช้แล้ว เริ่มไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือคุณพ่อแล้ว <laughs> อาจสิมีเลอะ เออ ปกติได้ทาอยู่บ่คุณพ่อสีเฮือนนี่
บ่ครับ
บ่เลย เฮ็ดแต่งานช่าง
เฮ็ดแต่งานช่าง
โอ้
แต่ก่อนรับเหมาครับ มีแต่มันเป็นชุดไผชุดมัน
โอ้
แต่ว่าชุดทาสีบ่ยุ่งนำเขา
บ่ยุ่งนำเขา ชุดเดินไฟเด้
เดินไฟก็เฮ็ดแน่อยู่ครับ
เฮ็ดแน่อยู่เนาะ
แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดโดน มันหลาย เฮ็ด เพราะว่าเฮ็ดตำแหน่งหลายอย่างโพด
เออ
เยอะอยู่
เอา แต่ก็พอได้อยู่ อาจสิลืมแน่จักหน้อยเนาะ
ลืมเติบอยู่
ลืมเติบอยู่ห้อย
ลืมวิชาหมดเลย
เดี๋ยวใส่พอเดินไฟนี่ โอ้ ผมนี่ควบทุกตำแหน่งเลยเด้คุณพ่อเอ้ย เพราะเวลาเขาทำบ้านเขาจะมีช่างแยกนะท่าน ช่างตีฝ้า ช่างเดินไฟ ช่างทาสี มันจะแยกกันได้ เออ แต่ผมเอามาร่วมกันในผู้เดียวเลย <laughs> ทาสงทาสี เฮ็ดเฮือน ช่างไฟอยู่นำผู้เดียวหมดเลยพี่น้องเอ้ย พอเวลาทำบ้านนะเขาต้องจ้างแยกนะ ช่างเขาจะมีเป็นชุดของใครของมัน ตีฝ้าก็คือต่างหาก เดินไฟก็ต่างหาก เฮ็ดเฮือนต่างหาก เผลอๆ นี่อันก่อฉาบต่างหากอีก ขึ้นโครงต่างหาก <laughs> เออ บางทีช่างเขามีแบบหลายประเภทนะ เหมือนบ้านผมนี่ช่างมุงหลังคา ขึ้นโครง ชุดหนึ่ง เออ พอตอนมาฉาบมันมีช่างไอ้นี่อีก ปูกระเบื้องก็ช่างปูกระเบื้องต่างหากอีกนะ เออ เขาสิเฮ็ดบ่เป็นได้ซุมนั่นนะ ซุมเฮ็ดเฮือนน่ะ เขาว่าปูกระเบื้องไม่ค่อยเท่าไหร่ เพิ่นว่าต้องไปหาติดต่อนี่เบอร์นี้เด้อ แต่ทีมงานเขาแหละเนี่ย ก็แยกต่างหาก โอ้ พออยู่บ่เนาะ เทปกาว พอได้กั้นข้างล่างอยู่บ่เนาะ เอ้อ มาแล้วฝน สิได้ทาอยู่บ่เนาะ กันเปื้อนข้างล่างนี่ ฝนหยอดมาแล้ว คันฝนหยอดมานี่ กันเปื้อนนี่อาจจะบ่ได้ทาพี่น้องเอ้ย เพราะฝนมันกระเด็น ฝนมันกระเด็นถืก มันสิเลอะ กันเปื้อนอาจจะได้เว้นไว้ คันฝนตกอะนะ แต่ก็ตกแล้วละ นี่ใช้เทปกาวนะท่าน เดี๋ยวตอนทำบ้านทำอะไรเดี๋ยวค่อยไปมาซื้อเอาไว้เทปกาวนี่ พอใช้ฝีมือเนี่ยมันเมื่อยพี่น้อง มันกั้นหดหายใจพุ้น หายใจแฮงก็บ่ได้ เส้นเบี้ยว เออ คันเอาเทปกาวก็ดีหน่อยนะ แกะออกมาตรงเป๊ะ ส่วนใหญ่ช่างมืออาชีพเขาจะทำกันอย่างนี้แหละ เออ ถ้าช่างไม่มืออาชีพสักหน่อย เครื่องมือไม่ครบก็ได้ใส่ฝีมือเอา เออ นี่บ่ต้องใส่ฝีมือบัดนี้ ทาโลด คอยอย่าเลอะเทปกาว เลยเทปกาวก็พอแล้วล่ะ อย่าบอกนะว่าถ้าอันใส่เทปกาวยังเลอะไปฮอดพุ้นอยู่นะ มันบ่แม่นได้คุณพ่อ มันก็สิโพดโพได้ ฝีมือมันบ่เป็นตาเลยได้แบบนั้นนะ ใส่เทปกาวยังก็สิเลอะไม้ฝาอยู่ มันบ่แม่นได้ <laughs> เออ ย่านอยู่ อันนี้เปิดฝาไว้ ปิดฝา ปิดฝาก่อน เนี่ย แล้วอยู่ดอกคนนี้ มันฝนบ่ตกแฮง ถ้าตอนแดดแรงๆ นี่ถึงจะดีทุกท่าน มันจะได้แห้งไว แต่สีชมพูเนี่ยบ่มีปัญหาดอก สีชมพูมันทาทีเดียวมันก็เนียนเลย ทาง่ายอยู่ เออ